โอ้ จะได้ปลาไหมครับท่านผู้ชมเพื่อนๆมาลุ้นกันดูนะครับ นี่นะโอ้ยยังดิ้นกระดอกกระดอกอยู่นะครับผมสดๆจริงๆ
เพราะว่าเราจะได้มีต้นทุนตรงนั้นไปซื้ออาหารด้วยครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราลงตูมเดียวทีนี้เลย ทุนเราก็จะ ไม่มีไปซื้อหัวอาหารทีเนี้ยเงินช็อตได้ครับ <laughs> ผมก็จะปล่อยน้ำขึ้นมาประมาณสัก50
ใช่
เซนจากบ่อนะครับทีนี้ผมก็ใช้เป็นด่างทับทิมนะครับในการฆ่าเชื้อบ่อนะครับ ก็ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับจากนั้นผมก็เติมน้ำขึ้นมาอีก50 เซนนะครับก็จะเป็นเม็ดหนึ่งพอดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปชมหนุ่มโรงงานที่ผันตัวเองมาทำเกษตรแล้วก็เลี้ยงปลาหมอ เราจะมาชมกันว่าวิธีการเลี้ยงปลาหมอตั้งแต่ต้น จนจับขายและการทำตลาดนั้นเขาทำยังไงเราไปรับชมคลิปนี้ด้วยกันเลยครับผม ยังก่อนครับยังไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีหรือมีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งกุ้งกุ้งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเราไปรับชมคลิปนี้ด้วยกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก็ชื่อชิปเปิ้ลครับ ก็ตอนนี้ก็มาทำฟาร์ม ปลาหมออยู่นะครับตอนนี้ก็พิกัดก็อยู่ที่ ตำบลตรึมนะครับบ้านซับโกดนะครับอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ครับผม
อันนี้พี่เป็นเลี้ยงปลาหมอนะครับเลี้ยงปลาหมอเป็นพันธุ์อะไรครับพี่
ตอนนี้จะลงเป็นสายพันธุ์ ชุมพรหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 6จะมีอยู่7บ่อครับจะมีอยู่3บ่อใหญ่แล้วก็4บ่อเล็กครับผมตอนแรกๆผมก็ศึกษาจากยูทูบมานะครับปลาแถวบ้านเราก็ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงนะครับทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจเลี้ยง
อ๋อ
ปลาหมอเป็นสายพันธุ์ชุมพรหนึ่งครับผม
พันธุ์นี้มันมีข้อดียังไงครับพี่
อ๋อข้อดีของปลาหมอนะครับก็คือว่า เป็นการเลี้ยงระยะสั้นนะครับก็อายุการเลี้ยงก็จะอยู่ประมาณ4 เดือนครึ่งก็จะเริ่มจับขายแล้วครับผม ก็ทำตั้งแต่ปี 53ตั้งแต่ปลดทหารมาเลยปี53ก็ ออกจาก โรงงานก็ปี63ก็ประมาณ10 ปีได้ครับผม
เกษตรแน่นอนแหละ รายได้จากโรงงานเราลาออกมาแล้วเราไม่ได้มีรายได้ตรงนั้นหล่อเลี้ยงเราแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ทีนี้เราก็ต้องหาอาชีพที่มันมาเสริม ส่วนต่างจากโรงงานตรงนั้นเนาะพี่เราก็เลยหันมาเลี้ยงปลาหมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็หันมาเลี้ยงปลาหมอนะครับเผื่อจะ มี รายได้ไปจุนเจือครอบครัวครับผม
ครับแล้วตอนนี้ก็รายได้น่าจะโอเคอยู่เนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ พอไปได้ครับผม
ครับ
<laughs> พอไปได้
วันนี้ก็เลยจะมาขอความรู้จากพี่นะครับ
<coughs> ครับ
แบบละเอียดเลยนะครับพี่การเลี้ยงปลาหมอมันต้องเลี้ยงยังไงบ้างตั้งแต่การเตรียมบ่อเลยครับพี่
ครับผม
คือเริ่มต้นตอนแรกเลยพี่เตรียมบ่อยังไงครับ
อ๋อ การเตรียมบ่อก็คือเวลาที่เราจับปลา เสร็จแล้วนะครับผมก็จะปล่อยน้ำขึ้นมาประมาณสัก50 เซนจากบ่อนะครับทีนี้ผมก็ใช้เป็นด่างทับทิมนะครับในการฆ่าเชื้อบ่อนะครับ ก็ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับจากนั้นผมก็เติมน้ำขึ้นมาอีก50 เซนนะครับก็จะเป็นเม็ดหนึ่งพอดีครับ ทีนี้เราก็ปล่อยพันธุ์ปลาลงไปครับพันธุ์ปลาผมจะซื้อมาตัวละประมาณ 4-5 เซนนะครับก็จะตกอยู่ตัวละ2 บาทครับผม
ตัวละ2 บาท
ใช่ครับ
การคำนวณพื้นที่เนี่ยครับว่าเรา ควรจะลงกี่ตัวกี่ตัวพี่ มีสูตรไหมครับว่าจะลงยังไงครับ
อ๋ อมีครับสมมติว่า บ่อนี้นะครับก็จะประมาณ10 คูณ 16 เมตรนะครับ
บ่อนี้นะครับผม
ใช่ครับ10 คูณ 16 เมตรผมก็จะลงตารางเมตรละประมาณ ไม่เกิน30ตัวนะครับประมาณจะลงเป็นตารางเมตรละ20ประมาณ27ตัวครับ
27 ตัว
ใช่ครับ
ไม่เกิน30 ตัวเนาะ
ใช่ครับไม่เกิน30ตัวครับ
มันจะได้ไม่หนาแน่นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้ามันหนาแน่นไปนี่มันเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตไหมพี่
ใช่มีครับมีแน่นอนครับถ้าเกิดว่าปลามันหนาแน่นทีเนี้ยออกซิเจนในน้ำมันก็จะ
อืม
ไม่พอครับ
ครับ
การแย่งอากาศหายใจของปลาถ้ามันหนาแน่นปลามันก็จะตายได้ครับผม
ต้องเลี้ยงอีกกี่เดือนครับมันถึงจะจับขายได้
ก็เลี้ยงไปอีกประมาณ4 เดือนครึ่งครับ
4 เดือนครึ่ง
ใช่ครับ
ประมาณ4 เดือนครึ่งก็มีรายได้จากตรงนี้แล้วนะ
ใช่ครับการให้อาหารนะครับ
ครับ
ก็ประมาณถ้าเป็นหนึ่งเดือนแรกนะครับเราต้องเน้นโปรตีนปลาหน่อยนะครับก็ ผมจะใช้เป็นอาหารกบนะครับจะใช้เป็นอาหารกบเล็กนะครับโปรตีนประมาณ337นะครับ เราก็จะเดินมาประมาณ 2 เดือนเลยก็ได้ครับ จากวันที่เราปล่อยลูกปลาครับเดินไปเลยประมาณ
อืม เป็นอาหารกบ
เป็นอาหารกบ
อืม
ให้มันกินไปเลยประมาณ2 เดือนครับโปรตีน37พอหลังจาก2 เดือนก็ใช้อาหารเป็นโปรตีน30ครับก็เดินยาวจนจับขายเลยครับผม
บริหารจัดการยังไงครับจะได้มีปลาหมอขายได้ตลอดนะครับพี่
อ๋อก็ตอนนี้ระบบการจัดการของผมนะครับก็คือว่าขึ้นเดือนที่1บ่อนี้ก็ขึ้นเดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4เดือนที่5ก็จะหมุนกันเรื่อยๆครับ
อ๋อหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้
ใช่ครับเพราะว่าเราจะได้มีต้นทุนตรงนั้นไปซื้ออาหารด้วยครับ
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าเราลงตูมเดียวทีนี้เลย
อืม
ทุนเราก็จะ ไม่มีไปซื้อหัวอาหารทีนี้
อืม
เงินช็อตได้ครับ <laughs> ตัวนี้ประมาณ7
ใช่
วันอายุ1 เดือนแรกเราก็จะให้ เขากินอาหารเช้าเที่ยงเย็นครับ
ให้3 คาบ
ใช่ครับก็จะใช้เป็นโปรตีน37ครับ
อ๋อ
บ่อนี้ก็ถ้าอายุครบวันที่17นี้เขาก็จะอายุประมาณ2 เดือนครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ใช้อาหารเป็น โปรตีน30ครับ ตอนนี้
โปรตีน30เนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็เพิ่ง
อ่า
เริ่มกินครับ
ครับผม
ก็ เพิ่งให้กินโปรตีน337
อืม
พอหลังจาก37มาก็เป็นโปรตีน30
อืม อันนี้เราจะให้กี่คาบครับอายุประมาณ2 เดือนเนี่ยพี่
2 เดือนก็จะให้แค่เช้าเช้ากับเย็นครับผม
เช้าเย็น
ครับ
เป็นโปรตีน 30% นะครับผมโอ้ขึ้นมากินกันเยอะแยะเลยนะครับ บ่อนี้ลงไปกี่ตัวครับพี่นี่
บ่อนี้ลงไป 4,500 ครับรวมๆครับ
น้ำที่ใช้เลี้ยงปลาหมอเนี่ยพี่ได้มาจากไหนครับผม
อ๋อน้ำที่ใช้เลี้ยงปลานะครับ ก็จะเป็นน้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับ
ก็คือเราจะปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์เข้ามาไว้ในบ่อพักน้ำครับ
อือฮึ
แล้วก็พักไว้ประมาณสัก7 วันครับ แล้วก็จะใช้ ปั๊มไดโวครับ สูบขึ้นไปใส่บ่อเลี้ยงปลาครับผม
อ๋อก็คือไม่ได้ สูบจากบาดาลลงบ่อเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่ครับจะเอาลงมาพักไว้ก่อนครับผม
ปรับสภาพน้ำ
ใช่ครับจะเอาลงมาไว้เพื่อปรับสภาพน้ำก่อนครับ
อ๋อแล้วทีนี้ค่อยสูบไปที่ตามบ่อเนาะ
ใช่ครับ
พี่เปลี่ยนถ่ายน้ำยังไงครับน้ำมันมีน้ำเน่าเสียไหม
2 เดือนแรกนะครับปลาน้ำจะยังไม่ค่อยเน่าเสียครับ พอประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนอ่ะประมาณช่วงนี้อ่ะคือปลามันเริ่มโตแล้วปลามันก็จะเริ่มกินอาหารเยอะแล้วนะครับทีนี้มันก็จะทำให้ขี้ปลาในบ่อมันเยอะครับ
อืม
อาจจะทำให้น้ำในบ่อมันเสียนะครับ
อืม
ทีนี้
อืม
แต่ก่อนผมจะใช้เป็น EM ครับ EM สาดใส่บ่อครับ
อืมเพื่อบำบัดน้ำเสีย
ใช่บำบัดน้ำเสีย
เอาพี่พูดถึงว่าเมื่อก่อนใช่ไหมแปลว่าตอนนี้พี่ใช้อะไรครับผม
ใช่ครับ พอช่วงนี้ก็ใช้เป็นน้ำพุนะครับ
เอาไอ้สีน้ำเงินน้ำเงินที่ลอยอยู่กลางบ่อนี่เหรอครับพี่น้ำพุ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะเปิดตอนเช้า2 ชั่วโมง ตอนเย็น2 ชั่วโมงครับ
อ่า
จะช่วยบำบัดน้ำเสียแล้วก็จะช่วยเพิ่มออกซิเจนปลาครับ
อืม
จะดูดน้ำข้างล่างอ่ะแล้วก็มันจะพ่นขึ้นไปข้างบนครับ
ครับ
มันจะเติมออกซิเจนข้างล่างให้ปลาครับผม
อ๋อ
ก็คือข้อดีของน้ำพุตัวนี้ก็คือ เรามีแค่ตัวเดียวเราสามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกๆบ่อครับผม
อ๋อคือบ่อไหนน้ำเสียเราก็ อ๋อไอตัวนี้มันไม่ได้ฟิกอยู่กับที่เราสามารถลากไปบ่อนู้นบ่อนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ เราก็ลากไปได้เลยครับผม
โอ้พี่พูดไปแล้วมันไม่เห็นภาพพี่ช่วยน้ำพุให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่ามัน โอ้ยปาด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  โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห พี่ เปิดน้ำปั๊บปลาเขาออกมาเลยนี่
เนี่ยปลามันจะเหมือนมันเพิ่มออกซิเจนให้ปลามันก็จะขึ้นมา เล่นน้ำเขาก็นึกว่าเป็นฝนตกครับ
โอ้นี่พอเปิดไอ้ระบบน้ำพุ นี่นะครับปลาก็ขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ครับเห็นไหมครับเนี่ย
สุดยอดมากเลย
เอาเป็นรถหญ้าก็ได้ครับ แล้วก็ดึงไปถึงนู่นมันก็จะลดหญ้าข้างๆได้ <laughs> แต่ก่อนผมจะใช้รถหญ้า
โอ้โห สารพัดประโยชน์จริงๆนะครับ ผมเริ่มจะสนใจ ไอ้ตัวนี้แล้วพี่อันนี้พี่หาซื้อจากที่ไหนครับผม
อ๋อตัวนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ ทักมาในเฟซผมเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะหาให้ครับผม
อ๋อ โอ้จะได้ปลาไหมครับท่านผู้ชมเพื่อนๆมาลุ้นกันดูนะครับ สู้มือป่ะ
ติดเยอะเลยนี่
ได้ไหมได้ไหมเอาลุ้นโอ้แม่เจ้า โอ้โหย ทำไมมันตัวโตอย่างนี้พี่เดี๋ยว เอาไปเอานี่ดีกว่า มัน กี่ตัวโลเนี่ยพี่อย่างนี้
เดี๋ยวเราเอามาชั่งดูนะผมว่าน่าจะ
เดี๋ยวชั่งดูกันดีกว่า
3-5 ตัวโลได้ตอนนี้
สด อันนี้เป็นบ่อที่ตอนทุกวันนี้จับขายอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ตัวนี้แหละบอ
ไหนโอ้โห
จับขาย
อันนี้ หวานทีเดียวโอ้โห ตัวดูตัวเขา โอ้โห โห ตัวใหญ่มากเลย นี่นะโอ้ยยังดิ้นกระดอกกระดอกอยู่นะครับผมสดสดจริงๆโอ้โห
อุ้ย โอ้มันตัว ปลามันตัวหนักจังวะ
นี่นะครับ
2
สองตัวสองตัวครึ่งโล
3 5 ตัวโล
โอ้ประมาณ4 ตัว 5 ตัวโลเนาะ อันนี้ 5 ตัวใช่ไหมพี่
5 ตัว ใช่โลกว่า
โลกว่า
5 ตัวโล
5 ตัวโล ไซส์นี้ไซส์กำลังย่างเลยนะครับ
ใช่
เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยครับเดี๋ยว จบคลิปนี้ผมต้องขอซื้อพี่ไปย่างสักหน่อยนึงแล้วครับ
ปลามันเริ่มไข่แล้ว
อันนี้คือเริ่มขายแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
พี่ทำตลาดยังไงครับพี่หมายถึงว่าพี่เอาไปขายที่ไหนเลี้ยงแล้วเนี่ยเพราะว่าคำถามนี้ยอดฮิตแน่นอน
ก็คือว่า ตามหลักก็จะขายเล่ตามหมู่บ้านครับ ขายเล่ก็ ถ้าเป็นขายเป็นเล่ก็กิโลละ100ครับแถวบ้านก็คือถ้ามาเอาที่มาเอาถึงบ่อครับ ก็คือถ้ามาเอาที่ปากบ่อนี่ก็จะถ้าจะส่งที่100 โล ถ้า100 โลก็จะตกกิโลละ75 บาทครับ ถ้าเกิดว่าให้เอาไปส่งให้ถึงที่ก็ระยะทางไม่เกิน50 กิโลเมตรก็จะตกอยู่กิโลละ80 บาทครับผม ครับ
ขึ้นอยู่กับปริมาณจำนวน
ใช่ครับผม
เนาะแต่หลักๆก็คือแค่เราเล่นี่ก็
ใช่ครับ
ขายได้ทุกวัน
ขายได้ทุกวันครับ
แล้วสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเลี้ยงปลาหมอนะครับ แล้วอยากได้คำแนะนำนะครับพี่ยินดีแบ่งปันความรู้ตรงนี้ไหมครับผม
ครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจครับก็ ทักมาในเฟซผมก็ได้นะครับหรือว่าจะมาดูที่ฟาร์มผมเลยก็ได้นะครับผมยินดีให้คำ
ครับ
แนะนำครับครับผม
หรือจะมาซื้อเอาไปกินเลยก็ได้
หรือจะมาซื้ออุดหนุนผมก็ได้ครับผม
<laughs> ยิน
<laughs> ยิน
ดีมาก
ดีแบ่งให้ไปย่างกินครับผม
ครับผม
0903ครับ899153ครับ
ครับยินดีแบ่งปันเอาไปรับประทานกันแล้วก็ยินดีแบ่งปันความรู้วิธีการเลี้ยงเลยนะครับผม
ครับ ใช่ครับผม
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็นำสาระความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาหมอเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เอามาฝากเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจในเรื่องใดหรือมีสาระความรู้อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะครับก็ ทักมาใต้คอมเมนต์ผมมาได้นะครับ หรือทักมาที่เพจผมได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปที่ดีๆต่อไปนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์กันไปเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม สุดท้ายนี้ผมต้องขอบคุณพี่มากนะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ปลาเยอะแยะเลยนะพี่ แต่ผมชอบไอ้น้ำพุพี่เนี่ย
ขึ้นมานะ
เออ
นี่ถ้าน้ำมันขึ้นมาแบบนี้มันจะเปิดสวย
ใช่
มันจะอยู่สูง
แล้วผมชอบตรงมันโยกไปนู่นไปนี่ได้ด้วยไง
มันเดิน
แล้วมันพุ่งดีอ่ะ
แต่ ต้องดูอายุการใช้งานเขาจะได้นานไหมแค่นั้น มันมาจากจีน แต่ในเพจเขาขายอยู่ 3,500 น่าจะ750 วัตต์เลย